กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนทั่วทุกภาคของประเทศนะคะ ให้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักในระยะนี้ค่ะ ขณะที่พายุพัดถล่มหลายจังหวัดในภาคเหนือได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะที่จังหวัดตาก เจ้าหน้าที่เร่งค้นหาเด็กพม่าที่ถูกน้ำป่าพัดหายไปค่ะ หน่วยกู้ภัยและฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค้นหาเด็กชายชาวพม่าอายุ 3 ขวบและ 5 ขวบ ที่ถูกน้ำป่าจากภูเขาพัดหายไปเมื่อวานนี้ ระหว่างกลับจากโรงเรียน ล่าสุดพบร่างของเด็กทั้งสองคนแล้วค่ะ ชาวบ้านบอกว่าบริเวณดังกล่าวมีการบุกรุกแผ้วถางป่าเพื่อทำไร่และรีสอร์ทเมื่อมีฝนตกหนักมักเกิดน้ำป่าไหลรุนแรง ส่วนที่จังหวัดเชียงรายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบความเสียหายจากเหตุพายุฝนพัดถล่มเมื่อค่ำวานนี้ พบบ้านเรือนเสียหาย 50 หลัง โดยเฉพาะที่ชุมชนบ้านใหม่ กระแสลมพัดหลังคาบ้านเสียหายจำนวนมาก ต้นไม้หักโค่นหลายจุด เช่นเดียวกับหลายพื้นที่ในจังหวัดพิษณุโลก โดยเฉพาะในงาน Indochina Expo 2013 ที่ร้านค้าถูกพายุพัดเสียหายเกือบทั้งหมด ล่าสุดผู้ค้าบางส่วนเตรียมตัวเดินทางกลับ เพราะว่าสินค้าได้รับความเสียหายจำนวนมาก ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนทั่วทุกภาค ให้ระวังฝนตกหนัก โดยเฉพาะบริเวณด้านตะวันตกของประเทศ